สวัสดีค่ะทุกคน Rena life นะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ วันนี้เราจะไปเที่ยวปูซานเอ้ยฉากเลยนี้ไม่สวยวันนี้เราจะไปเที่ยวปูซานกันนะคะ ทุกคนซึ่งเราก็ต้องจัดกระเป๋า ให้เสร็จแล้วเราก็ต้องมาปูซานต่อเลยนะคะก็คือต้องเอาเสื้อผ้าที่เรนเอามาด้วยอ่ะจัดใส่กระเป๋าเล็กอีกทีหนึ่งนะคะ เหนื่อยเมื่อวานจัดเยอะมาก ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไม่ได้แค่ขับรถไปปูซานนะคะ เราจะนั่งรถไฟความเร็วสูงไปปูซาน ซึ่งเรนาไม่เคยนั่งรถไฟความเร็วสูงเลยสักครั้งเดียวนะคะเรนาก็จะตื่นเต้นนิดนึงว่า มันจะเป็นยังไงนะคะ
ย่าเรนาอยู่ในไหนอ่ะ
ทุกคนตอนนี้เราถึงที่ที่เขาจะมารอแบบรอขึ้นรถไฟแล้วนะคะ ซึ่งเรนาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือยังไงนะคะ ทุกคนเห็นว่าเขาปูซานข้างล่างสุดไหมไอ้10:47อะเลยจะไปอันนั้นตอน 10:47 ตอนนี้ 10:25 นะคะ เราต้องรออีกแป๊บหนึ่ง นะคะ
อ๋ออีกตั้ง22 นาที
22 นาทีก็ไม่แป๊บนะ
นี่ไง ถ่ายก้นน้องดีกว่า
เรากำลังรอรถไฟมานะคะ เราจะได้ขึ้น ตอนนี้เวลาแป๊บหนึ่ง เวลากี่โมงไม่รู้ว่าแต่รถไฟใกล้จะมา คือแบบบรรยากาศอ่ะ มันจะคล้ายๆเครื่องบินนะคะ ก็คือแบบที่นั่งอ่ะ คือโคตรเหมือนเลย สว่างมาก เฮ้ยทุกคนวิวสวยมาก เดี๋ยวโชว์ให้ดู เรายิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย จีนะ จี เหอะไม่สนเลยแค่นั้นเถอะ เราถึงปูซานแล้วนะคะทุกคน
ไปกินข้าวกัน
ซึ่งตอนนี้เวลาบ่ายโมง
หมูหมกจีคาจ้าคาจ้า
เราก็จะหาข้าวกินในสถานีนี้ ซึ่งแบบไม่รู้จะมีหรือเปล่า ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารที่ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะเรนาไม่รู้ชื่อ แต่ว่าเรนาสั่งอันเนี้ยไปอ่ะ เดี๋ยว
มาให้กินนะ
เป็น อันเนี้ย beef bone rice cake dumpling soup นะคะ ก็ไม่รู้มันจะอร่อยหรือเปล่า นะ เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ
มีด็อกด้วย
ซึ่งร้านอาหารร้านนั้นก็ใช้คำว่าพอใช้ละกัน <laughs> โอเค ก็คือเรนามีเรือนะคะ มันแบบเป็นเรือใหญ่มากนะคะ ทุกคน ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ แต่ว่าเดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่ทุกคน เรืออยู่นี่ คือจากตรงนี้ไปโรงแรมนะคะ ของเราจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง 30 นาทีถึง 40 นาที ซึ่งมันนานมากทุกคน คือโดยความที่เราไม่มีรถส่วนตัวนะคะเราก็จะต้องเรียกแท็กซี่ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเรียกได้หรือเปล่าเลย <laughs> ไม่รู้ แค่ถ่ายให้รู้ว่าเราถึงแล้วเฉยๆไม่ได้โกหกนะจ๊ะ ที่ปูซานคือ ร้อนทุกคนแดดมันแรงแบบสุดๆอ่ะแต่ก็คือสู้เมืองไทยไม่ได้แน่นอนนะคะเมืองไทยร้อนกว่า แนจะถอดเสื้อแล้วนะพอได้ร้อนแล้ว ทุกคนแท็กซี่เยอะมากเลยเดี๋ยวแท็กซี่หมดเลยนะตรงนี้เนี่ย เราได้แท็กซี่แล้วนะคะก็คืออยากจะบอกว่าแท็กซี่ที่เกาหลีมันดีเนาะเพราะแบบมันจะให้สามารถต่อแถวขึ้นแท็กซี่ได้แล้วก็ห้ามปฏิเสธนะคะคนที่ขับแท็กซี่ ตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วนะคะแต่ว่ามันมีคนเช็ค อินเยอะนะคะแล้วก็ให้เรานั่งรอก่อนแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาเรียกเวลาแบบไม่มีคิวแล้วหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะโรงแรมสวยมาก <laughs> โอเค คือเราอยู่ที่ห้องเราแล้วนะคะเดี๋ยวเรนาโชว์ hotel ให้ดู คือมันจะมีแบบเตียงหนึ่งแล้วมันก็จะมีอีกสอง แบบเตียงใหญ่ <laughs> มีใครนอนอยู่ที่เตียงใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเตียงเดี่ยวส่วนอันนี้เป็นเตียงคู่ที่คือมันจะเตียงใหญ่กว่า แล้วก็เป็นที่นั่ง เป็นครึ่งหนึ่งเป็นวิว city ครึ่งหนึ่งเป็นวิวทะเลนะคะ อันนี้เป็น welcome drink นะคะเป็นชาซึ่ง ไม่รู้มันคือชาอะไร ประมาณรู้ไหม
ไปกินกับนี่นี้ของแม่นิดนึง ส้มอบแห้ง
คุณแม่ในหิวนะคะก็จะทำโจ๊กกินโดยการต้มน้ำแล้วก็ปิดท่อนะคะแล้วก็เอาข้าวต้มออกมาแล้วก็เทใส่อ่างล้างมือนะคะแล้วก็ให้มันต้มเดือดนะคะทุกคน
ให้มันแช่ให้มันแช่
ให้มันแช่นะคะ แม่
ร้อน
ทุกคนเราจะมาทำ ASMR ซึ่งเราไม่มีไมค์มันทำไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วเปิดเลย
เปิดเลยนะไม่ถ่ายเหรอ
อันนี้คือโจ๊ก มีมือบางอันนี้คือโจ๊กที่แช่ในซิงค์นะคะ โอเค
แช่น้ำร้อนสิ
แช่น้ำร้อนที่
그냥 먹을 수 있어 진 짜
มือมีบังกล้อง ทุกคนอันนี้เป็นโจ๊กซึ่งแบบ <laughs> ในกล้องมันดูไม่น่ากินเลยทุกคน หอมมากหอมจริงหอมจริงอ่ะคุณแม่ชิม ลมแรงมากเลยทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเดินไปนั่ง capsule car นะคะทุกคนซึ่งเรนาก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนนะคะผมยุ่งแล้ว ทุกคน <laughs> ทุกคนช่วยเรนาด้วย โอเค ผมยุ่งเลยก็คือ capsule car ค่ะ มันจะขับแบบช้ามากนะคะทำให้เราอะได้เห็นวิวแบบทะเลคือสวยมากนะคะเรนาก็เลยคิดว่าน่าจะดีนะคะ ทุกคนเรา
But when you come back, we have to go.
กำลัง ขึ้นลิฟต์นะ คะเพื่อไปตรงที่นั่ง
We have to buy.
capsule car ซึ่งมันเดินตื่นเต้นมาก โอเคถ่ายเบอร์ไว้ 63 จะได้ไปซื้อลอตเตอรี่
ทางนี้ไปนั่ง
โอเคทุกคนเรนาอยู่ใน capsule car แล้วนะคะ
มาไปด้วยนั่งตรงนี้มา
ซึ่งเขาบอกว่าวิวสวยมาก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันสวยจริง ๆ หรือเปล่านะคะทุกคน แดดโคตรร้อน oh my god คือมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือเราจะนั่งอย่างนี้ซึ่งเรนาเจออารมณ์ที่เรนาอยากได้คันนี้ค่ะทุกคนไอเป็ดอะเป็ดอยากได้อะแต่ว่าเรนาไม่ได้นะคะทุกคน อ่ะเอ้ยรถสั่นมากเอ้ย วิวข้างบนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งแบบเป็นวิวแบบทะเล
Yeah, some that's why.
คือ train อันนี้มันจะ take ประมาณ 30 นาทีนะคะ ซึ่งเรนาโอเค แต่สิ่งที่ไม่โอเคก็คือ มันมีแดดแล้วคือมันร้อนมากอะ
อุ้ยนี่ถ่ายตัวเองถ่ายตัวเอง
ทุกคนมันมีหน้าต่างด้วยนะคะ พอถึงแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟกลับนะคะทุกคน โอเค ทุกคนก็เรียน take capsule car เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะไปเดินเล่น แล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นรถไฟกลับนะคะ คือเราเดินเล่นอยู่นะคะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรจะทำนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะเดินไปที่ Lighthouse กัน ตรงนี้ จะถึงแล้วอีกนิดเดียว Lighthouse Lighthouse คนท้องฟ้าสวยมากจะให้ดู แสงแป๊บ ทุกคนคิดว่าหน้าลีนาเปลี่ยนไปบ้างไหมคะ หน้าลีนามันสวยขึ้นไหมเพราะลีนาใช้แอปอีกอันนึงถ่ายนะคะ ทุกคนคิดว่าไหม ลีนาว่านะมันใช่แหละเออลีนาว่าใช่
여기
โอ้โห
내가 볼 때 여기 중국이야.
โอ้โหทุกคนเลยจะพอกับอันนี้แล้วนะคะ ถ้าทุกคนชอบให้ลีนาใช้แอปนี้ถ่ายนะคะ ก็
미포였는데
subscribe ลีนาแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะและถ้าทุกคนอยากให้ลีนากลับมาเป็นหน้าเหมือนเดิมก็โอเคได้เดี๋ยวจะทำให้ก็คอมเมนต์บอกแล้วกัน
힘들어.
ทุกคนรถไฟมาแล้วนะคะ เราจะนั่งรถไฟกลับนะคะ ซึ่งคือ รถไฟอ่ะมันใกล้จะมาตอนที่เราเข้าห้องน้ำอยู่ เราอยู่บนรถไฟนะคะ เราซื้อ potato มานะคะ <laughs> เรามาจบที่ร้านมันเรียกว่าร้านอะไรหมอมะ ร้านน่าจะร้านปิ้งย่างหรือสักอย่างหนึ่งนะ ทุกคนตอนนี้เลยนะถึงโรงแรมแล้วนะคะ <laughs> นี่นะคะทุกคนเนตอนนี้นะคะเรนากำลังจะไปดู indoor swimming pool นะคะว่า
ถ่ายเฮาส์ไปยังเมื่อกี้
น้ำมันเป็นยังไงนะคะ
อย่า
อันนี้เป็น indoor swimming pool นะคะทุกคน
ตกลงไปนะ
เขาบอกว่ามันเป็นน้ำอุ่นนะคะ
เพราะเราภูมิใจ
อันนี้เป็นแบบ สระว่ายน้ำข้างนอก ทุกคนปิดคลิปเลยแล้วกันเห็นไหมแล้วไม่ปิดมุมเดิมแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แน่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย